สิ่งที่คุณต้องทำในขณะรับการนวดสมาธิคือการฝึกที่จะอยู่กับฐานของสติซึ่งมีลมหายใจการเคลื่อนไหวและความรู้สึกส่วนกายฉะนั้นในขณะที่หมอนวดกำลังสัมผัสตัวกายของคุณด้วยท่านวดที่นุ่มนวลเนิบนาบแล้วก็หนักแน่นตรงนั้น คือฐานของสติของคุณนะคะขอให้ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่คือการอยู่กับปัจจุบันขณะที่แท้จริงความคิดต่างๆของคุณก็จะหายไปจบลงด้วยความรู้สึกที่สงบเข้าสู่สภาวะวิมุตติสุขได้อย่างง่ายดาย